เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
Toyota Hilux ใหม่ อาจได้ขุมพลัง Plug-in Hybrid ท้าชน Ford Ranger และ BYD Shark 6 สวัสดีครับเพื่อนๆ สื่อจากญี่ปุ่นรายงานว่า Toyota Hilux รุ่นใหม่ ที่เตรียมเปิดตัวช่วงปลายปี 2025 อาจมีเวอร์ชัน Plug-in Hybrid เสริมทัพ พร้อมเครื่องยนต์ดีเซลแบบเดิม เพื่อตอบรับกระแสกระบะ Plug-in ที่เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้น ข้อมูลจากนิตยสาร Best Car ระบุว่า Toyota มีแผนจะเพิ่มรุ่น PHEV เข้ามาภายหลัง โดยจะเปิดตัวรุ่นดีเซลก่อน ไฮไลท์สำคัญ ตัวรถยังใช้พื้นฐานจาก Hilux รุ่นปัจจุบัน แต่ปรับดีไซน์หน้าท้ายใหม่ มีแนวโน้มว่าจะยกระดับแพลตฟอร์มเป็นแบบ GAF เหมือนที่ใช้ใน Land Cruiser 300 และ Prado อาจมีเวอร์ชั่นไฟฟ้าล้วน EV และเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจน FCEV ตามมาในอนาคต เนื่องจากเคยมีรถต้นแบบทั้งสองรูปแบบมาแล้ว Toyota เคยทดสอบ Hilux EV รุ่นตอนเดียวในไทย เครื่องยนต์ดีเซลยังอยู่ Toyota Hilux ใหม่ ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร และ 2.8 ลิตรเทอร์โบเช่นเดิม รุ่น 2.8 ลิตร ให้กำลัง 204 แรงม้า ทับแรงบิด 500 นิวตันเมตร มีรุ่น Mild Hybrid 18 โวลต์ ที่ช่วยลดอัตราสิ้นเปลือง ไม่ได้ขับเครื่องด้วยไฟฟ้าโดยตรง เกียร์อัตโนมัติเปลี่ยนจาก 6 สปีดเป็น 8 สปีด แบบเดียวกับ Prado รุ่น GR Sport ก็มีให้เลือก คาดว่าจะมีรุ่น GR Sport ขนาดตัวรถใกล้เคียง Hilux รุ่นปัจจุบัน การเปิดตัวเวอร์ชั่นเต็มคาดว่าจะเกิดขึ้นภายในไม่กี่เดือนข้างหน้า โตโยต้ายืนยันเป้าหมายว่า ทุกรุ่นที่จำหน่าย ยกเว้นรถตระกูล GR Performance จะมีเวอร์ชั่นระบบขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นไฮบริด Plug-in Hybrid EV หรือ FCEV ภายในปี 2030 Toyota Hilux ใหม่ มีแนวโน้มเพิ่มรุ่น Plug-in Hybrid เสริมทัพ เป็นทางเลือกใหม่สำหรับกระบะยุคใหม่ พร้อมเปลี่ยนเกียร์ใหม่ รองรับเทคโนโลยีไฟฟ้าในอนาคตแบบจัดเต็ม โดยภาพรวมแล้วก็อาจมีความเป็นไปได้สำหรับอนาคตของ Toyota Hilux ไม่ว่าจะเป็นทั้งเครื่องยนต์และช่วงล่าง ความนิยมของ Toyota Hilux ในประเทศไทยนั้น ถือว่าสูงมาก และมีความต่อเนื่องมายาวนานหลายทศวรรษ โดยเฉพาะในชื่อ Toyota Hilux Revo ที่เป็นเจเนอเรชันปัจจุบัน ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างมาก ทั้งในด้านยอดขาย ความเชื่อมั่นของผู้ใช้ และภาพลักษณ์ความทนทานของรถกระบะในสายตาคนไทย สำหรับเพื่อนๆแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร เชิญคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิป ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ